คุณผู้ชมครับถ้าเราจะเป็นคนดีมีน้ำจิตน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกด้วยกันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะไม่ใช่ว่าจะใจดีแล้วก็ตามสบายเลยปรากฏนี่ครับคุณผู้ชมเจ้าของแผงผักที่ตลาดล้านเมืองจังหวัดเชียงรายครับมีคนคนหนึ่งเข้ามาขอผักดูเหมือนว่าจะยากไร้แล้วครับก็เห็นอกเห็นใจนี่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 บอกว่าให้หยิบผักไปเลยแต่ที่หยิบไปด้วยนั่นคือโทรศัพท์มือถือของลูกน้องในร้าน
ค่ะ
อ้าว
นี่ฮะอุตส่าห์ใจดีเนี่ยครับ
อ้าว ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เสื้อลายคุณผู้ชมกางเกงขาสั้นนี่ครับแม่หันไปมองก่อนนะครับว่ามีใครเห็นหรือเปล่าแต่ลืมมองไปว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพอยู่ตลอดเวลาและโทรศัพท์มือถือนั้นคือของพนักงานในร้านลูกน้องในร้านนี่แหละ
นี่
ค่ะ
วางเอาไว้ตอนที่กำลังขนผักกันอยู่ครับนี่ครับเอาจักรยานพ่วงข้างมาจอดหน้าร้านขายผักในตลาดล้านเมืองนะครับที่อยู่ในอำเภอเมืองเชียงรายช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาทำท่าทีมาขอผักแม่นึกว่าจะแบบมากันแบบขอความอนุเคราะห์ ไม่นึกว่าจะเป็นมิจฉาชีพด้วยนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าด้วยความสงสารนะก็เลยบอกเอาหยิบอะไรหยิบไปเลยไม่เป็นไรหรอกเล็กๆน้อยๆปรากฏว่าเอาผักกาดไปสามหัวอยู่ในมือเลยนะครับและตอนระหว่างเหลือบมามองเนี่ยเหลือบมามองกันว่ามีใครเห็นไหมหยิบโทรศัพท์มือถือไปด้วยครับ
อืม ค่ะ
เหมือนเหมือนเขาหันมาขอบคุณไหม
อ่าหันมาขอบคุณนะ
จังหวะเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขี่หลบหนีไปนะครับที่เอาไปด้วยเนี่ยเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo ของลูกน้อง เครื่องนี้ หกพัน นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่ติดมือไปด้วยเนี่ยเป็นลูกน้องชาวเมียนมาเขาก็เลยไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดหาโทรศัพท์ไม่เจอสักทีนี่ขี่ออกไปเรียบร้อยแล้วครับแน่
อืม
ก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองเชียงรายนะครับไปติดตามตัวชายคนนี้ทำทีท่ามาขอความเห็นใจมาขอผักหน่อย
ครับ
แหมเขาอุตส่าห์ใจดียังทำแบบนี้อีกนะฮะ
อืมตามตัวไม่ยากมั้ง
ไม่ยากครับเห็นภาพชัดเจน
เห็นหน้าชัดเจนแบบนี้โอ้โหเขาอุตส่าห์มีน้ำใจนะไม่แน่ใจว่าอยากจะได้ผักหรือว่าเห็นโทรศัพท์ตั้งแต่แรก
อืม
เลยมาขอผักเหรอ
ค่ะ
แล้วมาทำทีขอผักไงเออ
เจอแบบนี้เซ็งเลยอะ